สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดเค้กคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ครับ ตื่นเช้ามาว่าสินั่งกินกาแฟแซ่บๆ พ้อแม่ใหญ่อันหนึ่งแหม มากับหลาน ลูกหลาเอาเค้กให้แหน่ เค้กด่วนๆเด้อว่าซั่น เค้กในตู้ก็มีแล้วบ่เอา แล้วจะได้ไหมว่าซั่น ห่วงหน้าห่วงหลังเด้อเค้ก สองปอนด์หนึ่งหรือสองสามปอนด์นี่ล่ะ เลยจัดให้เพิ่น จะใส่ครีมครับ ใส่ครีม ใส่การ ใส่ไส้ ใส่บลูเบอร์รี่ ใส่ใส่เนาะ เปิดกลมกล่อม อันนี้เค้กบัตเตอร์ครีมนะครับเนี่ย ไม่ต้องถามถึงมันเลี่ยนไหม มันเลี่ยนแน่นอน กำลังราดขอบอยู่เนาะ ขึ้นไปแล้ว ตรงนี้ฝนตกรินพร้อมได้มื้อนี้เด้อ ลูกน้องก็มาสวยมื้อนี้ครับ ลูกน้อง สิขาดอะไรฝนตกริน มาให้ผมมาบ่ลูก เอ่อ ตำยามรอลูกน้อง ว่าหาไผมาป่าได้ปะไหน ไปถามซื้อไผเขาว่า ซื้อไปเล่นบ่ว่าไงเขาว่า ว้าย แม่นเลยวะ <laughs> ว่าจะซื้อมาเฮ็ดเค้กก็ยังเขาบ่เชื่อแหละ เลยว่าแม่น แต่เราเบิ่งว่าปอกแปด โอ้ย จอบจอบปอกแปดเด้อ เจอปอกเก้า ว่าปอกเก้า ปอกเก้า กินเต็ม เอาใส่ ใส่ ใส่ลายจักหน่อย เอาปอกเก้าใส่ลายจักหน่อย ว่าให้มันสะดุดตานิดนึง วันฟอบได้ปะ โอ้ ปั้นหัว ปั้นหัว วัน ปั้นหัว อันบ่เป็นก็บ่เป็น อันเป็นก็เป็น เจียมที่ใส่ตุ๊กตา เอาง่ายๆครับ ตามสารเลยคนมา แย่มา ได้จักให้เพิ่นครับ ง่ายสุดเลยผมเนี่ย วาดฟอบ มิด มิดช็อกโกแลต ใส่ป้ายพร้อมเด้ ใส่ตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตาเสืออยู่นำกัน ใส่ไปสามตัว ใส่โอรีโอ โอรีโอปาดแกนใส่ อัดจานเพื่อความสวยงาม ใส่เสื้อรีดพร้อมนะบัด เก็บแจ้งก็ต้องใส่ทิชชู่ละผมนี่ รักความสะอาด ก่อน ใส่เสื้อรีดพร้อม โอ้ย อากาศก็สิเป็นหวัดแน่บ่เป็นหวัดแน่พี่น้องเอ้ย ฝนตกรินตลอด น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่น่ะ เขียนชื่อ เอา เอาฝามาปิด เอาไปเขียนชื่อ เอาติดติดป้ายแหน่จักหน่อย ติดป้ายจักหน่อย พ่อของหัวล้านเจ้าของ ว่าน่ะ เสียบเรียบร้อย ขอบคุณครับ